คลิปนี้แนะนำโยเกิร์ตเวียดนามนะครับ เวียดนาม เป็นอะไรที่ผมกินประจำแล้วทุกครั้งเลยที่มาเวียดนามผมชอบมาก มันจะมีแบบหวานก็ไม่หวานนะเดื่องกับคงเดื่อง แบบนี้คือแบบหวานจะอร่อยกว่านะครับ ก็ ผมกำลังนั่งรอรถมารับอยู่ครับ จะไปฟองยาถ้ำฟองยาก็ มารอก็เลยซื้อนี่มากินแล้วก็ซื้อขนมปังเวียดนามกับน้ำมา แต่ที่แนะนำวันนี้คือเนี่ยครับ โยเกิร์ตนี่อร่อยมากนะ เดี๋ยว ถ่ายคลิปถ่ายรูปให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ ชิมดูครับ อร่อยมันหวานออกหวานหวานเยี่ยมเลยครับ เยี่ยม ผมจะกินทุกวันแหละ เดี๋ยวเย็นนี้จะกลับมาซื้ออีกชอบครับ ถูกใจแล้วก็ระบายท้องดีด้วย